สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่เหมียว
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
น้องฟ้า
สำหรับวันนี้นะคะเรามาพบกันวันนี้เรามากับ
จ้าไลฟ์สดแป๊บหนึ่งพี่
รถ Toyota Altis
ใช่ค่ะ
นะคะ ปี 2014 เนาะพี่เหมียว
ใช่ คันนี้จะเป็น
ค่ะ
Toyota Altis นะคะ ตัวนี้เครื่องใหม่ เชนใหม่ หน้าใหม่นะคะ
ใช่แล้ว ค่ะ
1.6 ตัวพิเศษเลย มันเป็นตัวท็อปสุดเลยคันนี้ตัว
ใช่
G ไม่ได้เอาตัวลงตัวโลมาทำ
ค่ะ
อันนี้ G แท้นะคะ
ใช่
คันนี้
ราคาอยู่ที่ 389,000 บาท
ดังขึ้นอีก
โอ้โหขออีกที
เท่านั้นค่ะ 389,000 บาท
ดังขึ้นอีก
ให้ดังกว่านี้ได้
ค่ะฟังไม่ผิดพอแล้วค่ะพี่เหมียว
เพราะว่ามัน
<laughs>
เป็นอะไรที่ถูกมากนะคะ
ถูกต้องใช่ค่ะ
ราคานี้หาไม่ได้แน่นอนไปะเดี๋ยวเรามาคันนี้ก่อนเลย คันนี้สำหรับ Altis นะคะตัว
ใช
G เค่รื่อง 1,600 ประหยัดน้ำมันเลยนะสำหรับตัว่นี้
ใช
เพราะตัวนี้มันเป็นตัว
ค่ะ
วาล์วมันเป็นตัววาล์วแปรผันเรียบร้อย มันทำให้ประหยัดน้ำมัน
ใช่แล้ว
อัตราการวิ่งอยู่ที่ประมาณ 23-24 กิโลลิตรเองช่วงล่างทุกอย่างเขาเหมือนคัมเบอรี่นงน็อตไม่มีการออกมาแน่นอนตัวนี้เป็น
อุ้ยประหยัด ใช่ไหม
change ใหม่นะคะโฉมห่น้าใหม่ปี
ใช
2014 ดูสิคะ การที่เขาทำ ข้างหน้ามาเห็นไหมโครเมียมเพิ่มขึ้นมันทำให้ดูหรูหรา
ดูหรูหราใช
ใช่ไฟมันจะติดด้วย
่ ยาวๆหน่อยใช่ค่ะ
ไฟมันจะยาวๆหน่อย
ดูโฉบเฉี่ยว
ใช่โฉบเฉี่ยวยิ่งขึ้นนะคะ
ใช่
ส่วนตัวล่างนะคะ พวกกันจังพวกเนี้ยไม่เคยมีริ้วรอยอะไรเลยนะคะ
กระจังหน้า
สีทุกอย่างเนี้ยบหมดนะคะคันนี้เดี๋ยวเรามาดูด้านข้างกัน
ใช่สมบูรณ์มาดูที่ล้อแม็กต่อ คันนี้ค่ะล้อแม็กจะเป็นแม็กโรงงานเลยยางยังสมบูรณ์ใช้งานได้อีกยาวนานเลย
ถูกต้อง
ค่ะกระจกข้างก็จะมีไฟเลี้ยวนี่ มีไฟเลี้ยวอยู่ด้านข้างเลย พร้อมใช้จริงๆมือจับจะมีตัดโครเมียมนิดนึงค่ะตัวนี้
ใช่เพราะจริงๆอ่ะ
มันก็จะดูหรูๆเนาะพี่เหมียวเนาะ
ตัวพวกตัวเก่าหรืออะไรอย่างเงี้ยเนี่ยค่ะมือตัดโครเมียมดูขอบสิคะมันทำให้รถเนี่ยหรูหราขึ้นนะคะ
ค่ะ ใช่ตัดขอบ ใช่แล้วใช่
ดูสิคะไฟท้ายมันจะทำให้โฉบเฉี่ยวขึ้นเป็นแนวสปอร์ตเห็นไหมไฟท้ายเดิมจากป้ายแดง
ใช่ค่ะ ใช่แล้ว
ค่ะสำหรับตัวนี้นะคะไฟทุกอย่าง เดิมหมดนี่อันนี้นะคะเราเปิดรอเลยเห็นไหมคะนี่มะเหมี่ยวจะให้ดูนะคะภายในทุกอย่างเนี่ยการันตีคันนี้รถไม่โดนไม่ชนไม่อะไรเลยน้ำไม่มีท่วมแน่นอน
ใช่ ใช่แล้ว ค่ะ
ดูสิคะอันนี้เปิดจริงๆเนี่ยมันจะมีฝาปิดด้านหลังอีกทีหนึ่งนะคะช่วงล่างก็นิ่งไม่มีกระพงกระพืออะไรใดๆทั้งสิ้นนะคะสำหรับ
ใช่ใช่ ใช่ค่ะ
การขับไม่มีสั่น
เท่านั้น
ดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่แค่ 2.79 เท่านั้น
ใช่ค่ะ
คุณผ่อนต่อเดือนแค่ประมาณเท่าไหร่นะ 246 คุณผ่อนต่อเดือนแค่ประมาณ 7,000 กว่าบาทเท่านั้นเอง คันนี้จริงแน่นอนไม่เวอร์แน่นอนใช่ค่ะเดี๋ยวเราจะพาไปดูภายในกันว่ามันล้ำขนาดไหนไป
ประหยัดจริงๆ ภายใน ใช่ค่ะ
แต่เดนแต่เดนแต่เดนเห็นไหมคะภายในของเขานะคะ เวลาการที่เรา
หรูหราเนอะ
เปิดประตูปุ๊บเข้ามานั่งปั๊บเนี่ยมันทำให้รู้สึกถึงความแบบนุ่ม
ใช่ค่ะ
นะคะ มันทำให้รู้สึกถึงความเบาะก็นุ่มภายใน่ก็รู้สึกว่าเอ้ย
ใช
เหมือนรถพวกรถสปอร์ตเลยอะ
ค่ะ
คุณดูวิธีการวางวิทยุของเขานะคะ เหมือนพวกรถยุโรปเลย
ใช่
แล้วมีลูกเล่นตรงนี้ค่ะ
ค่ะ
โอ้โหคอนโซลใหม่มากนะคะสำหรับคันนี้นะคะ
คอนโซล ใช่ ต้อง
หน้าปัดหน้าทำเหมือนพวกรถเบนซ์ นะคะ มันทำให้หรูหราขึ้นนะคะ
ใช
เหมือ่นพวกรถเบนซ์เลย เห็นไหมคะ หน้าปัดเขา
สวยจริงตัวเบาะก็จะเป็นเบาะหนังค่ะพี่เหมียว
ค่ะ
เบาะเป็นเบาะหนังสีครีมตัดกับสีรถเลย
อือหือ ค่ะ
ต้องบอกเลยว่าให้เหมาะ
ตัวนี้ต้องบอกเลยนะฟ้า
ค่ะ ค่ะ
ว่า ตัวนี้จะเป็นเบาะออกห้างป้ายแดง
ใช่ไหมคะพี่เหมียว
รถคันนี้ไม่ได้หุ้มเบาะเอง
เบาะเดิม
นะคะใช่เบาะเดิมทุกอย่างในนี้เดิมหมดแต่ก่อนออกเดี๋ยวเรากฤษฎากู๊ดค่ะจะมีการบิ้วให้คลีนให้ขัดเคลือบแก้วให้ก่อนออก
ใช่ อันนี้คือมาใหม่ๆเลยใช่ไหมคะ
ถูกต้องข้างหลังจะโอ่งโถงมากนะคะ
ค่ะ ใช่กว้าง
ใช่แล้วกว้างการนั่งเนี่ยเบาะเขารองรับกับด้านหลังกระดูกของเรามาอย่างดีนะคะเครื่อง 1,600นะคะ
นั่งสบายมาก ใช่ อ่า
อันนี้ตัว G ตัว
ใช่ค่ะ
G นี่ก็จะเป็นตัวท็อปสุดเลยของรุ่นเลยนะคะ
ใช่แล้ว
ไม่ใช่เอาตัว low มาบอกมาทำตัว G ไม่ใช่อันนี้
ใช่ค่ะพี่เหมียว
G แท้เลยเห็นไหมคะ VVTi
VVTi
เนี่ยตัว Duo ตัวเนี้ย VVTi เนี่ยเขา
ค่ะ
ประหยัดน้ำมันมากที่มะเหมี่ยว่แจ้งไปเมื่อกี้สุดยอดจริงๆนะคะ
ใช ค่ะ
รีบโอนจองกันเข้ามาเลยย้ำเลย
ลูกค้าต่างจังหวัดคนไหนที่สนใจนะคะดูติดต่
ใช่ ปิดมา
อหามะเหมี่ยวหรือว่าฟ้าได้เลยนะคะ
หน้าเดิมย้ำหน้าเดิมคานเดิมทุกอย่างเดิมแล้วตัวนี้เป็นปี
อ่า ถูกต้อง
2014 ประหยัดน้ำมันถึง 23-24 กิโล
ใช่คุ้มมากๆ
ใช่ กิโลกรัมเหรอขอบคุณกิโล
กิโลลิตรค่ะ ใครโอนจองใครโอนจองก่อนมีสิทธิ์
ขอบใจนะจ๊ะตากล้องโอนจอง
ดังขึ้นอีก
โอนจองก่อน
โอ๊ยขออีกที
ดังขึ้นอีก
โอนจองนะ
โอนจองก่อนมีสิทธิ์ก่อนนะคะ
เอาไปเลยนะคะ 389,000 ดอกเบี้ยเริ่มต้นแค่
ใช่ ใช่
2.79
คุ้มมากนะคะ 2.79 เท่านั้น
ผ่อน 7,000 กว่าบาทเอง ใช้เงินออกรถแค่0
พอได้
บาทรีบๆกันเข้ามาเลยนะคะ
รีบเลยค่ะ
เพราะฉะนั้นโทรเข้ามาหามะเหมี่ยวได้เลยค่ะ 0813958888 ค่ะ
0832222203 ค่ะติดต่อมะเหมี่ยวหรือว่าฟ้าได้เลยนะคะ
ใช่ ใช่ค่ะรถเจ๋งๆมีที่กฤษดา
ใช
รถส่วยๆก็มีที่กฤษดาอยากได้ดอกถูกก็มีที่กฤษดา
ใช่ค่ะรถราคาไม่แพงก็ต้องที่นี่ค่ะกฤษฎากู๊ดคาร์ของเรานั่นเอง
นะคะ ถูกต้อง ย้ำอีกทีหนึ่งปีอะไรนะคะก่อนปิดท้าย
ค่ะ รถ Toyota Altis นะคะปี 2014 ค่ะเครื่องยนต์
ค่ะ
1.6 ตัว G มากับราคาแค่ 389,000 บาทเท่านั้นค่ะ
สุดยอดจริงๆค่ะนะคะ
ใช่แล้ว
ช้าหมดอดนะจ๊ะรีบโทรกันเข้ามานะเพราะบอกตรงๆว่าตอนนี้ประมาณ
ค่ะ
40-50 เบอร์แล้วที่ทักเข้ามา
ใช่
ยังไม่ได้โทรเลย
ค่ะ
นะคะขอตัวไปโทรหาลูกค้าก่อนนะคะขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ